วันนี้ที่กองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี นางสาวพรรณราย หรือมดออย เน็ตไอดอลสายเซ็กซี่ที่มีผู้ติดตามใน Twitter มากถึง หนึ่ง ล้านผู้ติดตาม มารับทราบข้อกล่าวหากรณีโฆษณาชักชวนเล่นการพนันออนไลน์ ซึ่งทางมดออยก็ยอมรับที่ทำไปรู้เท่าไม่ถึงการ เพราะคิดว่าไม่ได้มีความผิดอะไร จนได้รับหมายเรียกมาถึงบ้าน ถึงได้รู้ว่าตัวเองกระทำผิด ซึ่งทางเว็บพนันออนไลน์จะมาเสนอราคาการโปรโมทเว็บพนัน เจ็ดร้อย บาทต่อโพสต์ ทำให้เกิดความโลภอยากได้เงินจนไม่รู้ว่าผิดกฎหมาย และไม่ได้รู้จักกับบุคคลที่มาชักชวนเป็นการส่วนตัว เป็นแอคเคาท์ที่ไม่มีตัวตน ซึ่งเขาจะนัดรับเงินก่อนโพสต์ทุกครั้งเป็นเงินสด สุดท้ายนี้มดออยอยากจะฝากให้ทุกคนที่กำลังจะกระทำความผิดในกรณีนี้ให้หยุด เพราะผิดกฎหมายและทำให้ตัวเองเสียหายและเสียชื่อเสียง
เมนต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะอย่าง Facebook เพจอะไรเราก็ไม่เคยลง TikTok ก็ไม่เคยลง ตั้งแต่เราเจอเจอข้อหานี้นะคะ ก็มี TikTok อะค่ะ เป็นช่อง Account ปลอมเขาก็ไปบอกว่าภาพหลุดคลิปหลุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเขาก็หลอกชักชวนไป กดลิงก์หน้าโปรไฟล์ อันนั้นคือเป็นแก๊งมิจฉาชีพนะคะ ก็ฝากเตือนด้วยนะคะ ส่วนทางเราก็มีแค่คลิปแบบว่า คอนเทนต์ทั่วไปแล้วก็เพื่อความสนุกสนานค่ะ
ขอโทษเลยนะครับที่เราทำผิด
อ๋อต้องขอโทษค่ะที่แบบ ก็เราก็รู้เท่าไม่ถึงการแหละว่ามันผิดถ้ารู้ว่าผิดเราก็คงไม่รับค่ะ
ต่อมาพลตำรวจตรีอำนาจไตรพจน์ รองผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี กล่าวว่าในกรณีนี้เป็นความผิดเกี่ยวกับการโฆษณาชักชวนเล่นพนันออนไลน์ ผู้ใดช่วยประกาศ โฆษณาหรือชักชวนเล่นพนันออนไลน์ โดยทางตรงหรือทางอ้อม ระวางโทษจำคุกไม่เกินสองปี หรือปรับไม่เกิน สองพัน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ
ถ้าเกิดคนที่ตั้งใจที่จะไม่มา เราก็ต้องดำเนินการตามกฎหมายครับเราก็ต้อง ออกหมายเรียกอันนี้คือคือเราไปคุยเขาไปค้นเขาเขาก็ให้ความร่วมมือให้ความร่วมมือก็มาเองมาให้ปากคำแล้วก็เหมือนกับแบบมารับทราบข้อกล่าวหาเลยถ้าเกิดว่าไม่มาเป็นการกระทำความผิดแล้วไม่มาเราก็ต้องดำเนินการ เราก็ต้องอาจจะ พิจารณาออกหมายเรียกผู้ต้องหา นะครับไม่มาก็ต้องออกหมายจับอีกทีครับตอนนี้เราประชุมกันกับพนักงานสอบสวนและก็ทีมงานสืบสวนด้วยตอนนี้เราก็ไม่ใช่ว่าเราจะเอา เราจะเอาเฉพาะที่ผู้สนับสนุนเราต้องต้องการจำกัดต้นตอเลยคนที่เจ้าของเว็บเลยที่จะ รับจ้างเนี่ยครับเพราะว่าเจ้าของเว็บเว็บเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญถ้าไม่มีเจ้าของเว็บในพวกนี้เขาก็ไม่ทำอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราต้องต้องตั้งตั้งแต่ต้นตอเลยดีกว่าเราต้องการดำเนินคดีเลย